สวัสดีครับ พบกับ ช่องเพียงยานวุฒิอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับ เราก็จะมาดู ดอกหญ้านะครับผม ที่กลางทุ่งนาเนาะ กะสวย ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็น บ้านสวน กะบรรยากาศกะสงบเย็นครับผมสบาย เพราะว่าบ่วุ่นวายนะครับผม สวยครับ เต็มไปด้วย ที่นาครับก็จะมี เขากำลังสวยงามครับ ที่ก็กำลังจะตกดินเนาะ ต้นเขาเขากำลังงามนะครับผมจักหน่อยก็มาหาไส้บอกไส้เบ็ดแล้วบัดนี้ เพอต้นเขาใหญ่จักหน่อยหนึงก็เลย ครับผมก็สิมีต้นยางนาเนาะครับ ในพื้นที่3 ไร่นะครับผมก็ เฮ็ด ไปครับ ครับ ก็จะเป็นมุมที่สวยนะครับผม เพราะว่า มุม ถือว่าดอก นะครับผม ครับ แต่ปูปลาหน้าไม้ก็สิ ผม น้ำกระใสครับผม แต่ก่อนตอนน้อยๆก็ แล่นเล่นโดดเล่นแล้วครับผมแต่ก่อน เฮ็ดหน้าดำสีมีการเฮ็ด ปลูกก้าก่อนครับแล้วก็จังมาดำเนาะคือมื้อเว้นนี่ส่วนมากสิเฮ็ดหน้าหว่าน ก็เลยบ่ค่อยมีบรรยากาศ ลกก้านะครับแล้วก็แบกก้าไปไว้นะครับผมเล่นตมเลยครับ อันนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับมีแต่หน้าหว่านส่วนมาก ครับ อันนี้ก็เป็นข้างหลังบ้านนะครับบ้านสวน ก็จะมีสระสองลูกครับผมเลี้ยงปลานะครับผม ทางปลาธรรมชาติเนี่ยนะครับผมเข้ามาออกไปเนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นยอดผักบุ้งนะครับเป็นผักบุ้งเกิดจากธรรมชาติแล้วครับผมเกิดเองจักหน่อยก็ผัก ขะแยงจักหน่อยก็สิเกิด ครับ เอาบรรยากาศบ้านสวนตอนเย็นมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับ ถ่ายตรง เนาะนี่ก็ได้ ครับ อันนี้ไม้ประดู่หรือไม้แดงเนาะผมก็ บ่รู้คือกันครับผมมาปลูกไว้ก็ปีเดียวก็ใหญ่แล้วครับผม อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงครัว บ่อนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะ นี่บ่อนนั่ง เบิ่งบรรยากาศแล้วก็นั่งเบิ่งบรรยากาศตกตอนแลงครับ เบิ่งพระอาทิตย์ตกไปจังซั่นล่ะครับผม มุมสบายสบายอีกมุมหนึ่ง ครับ พื้นที่3 ไร่ครับไม่เยอะครับผม ครับ แต่ก็เปี่ยมล้นด้วยความสุขครับผม อันนี้ก็สิเป็น ที่ขาดบ่ได้คือปลาร้านะครับเนาะปลาแดกนะครับบ้านเฮาก็ปลาแดก ครับ อันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวก็สิมีต้นผักอีตูต้นบักฮุง ต้นบักพริก นี่แหละครับผมมะเขือ ต้นข้าวโพดก็มีครับผม ครับ แม้กระทั่งต้นมันก็มีเลยครับผม อันนี้มันสำปะหลังครับมันสำปะหลังสังเกตเบิ่งครับถ้ามันสำปะหลังนี่ก้านสีสีนี่ครับผม สี ถ้าว่าเป็นมันหาหน้าที่ ก้านสีสีแดงครับผมเป็นมันหาหน้าที่ครับผมหมกกินแซ่บครับ อันนี้ก็ต้นข่านะครับยอดข่าก็กินกับลวก กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บได้ครับผม ผักกระถินเนาะก็มีครับผม เฮาก็สิพามาเบิ่ง บริเวณรอบๆบ้านสวนนะครับผมอันนี้ก็สิเป็นต้นไผ่เริ่มแรงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นส่วนของ ที่เผาขยะ ครับ เพราะว่าเฮาอยู่ กลาง กลางทุ่ง บ่มีที่ทิ้งขยะนะครับผม เฮาก็บริหารจัดการ แยก แล้วก็ทำการเผานะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบบ้าน ครับ ครับ ต้นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ มุม บรรยากาศ โอเคครับผม ปลูกต้น กล้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านกับปลูกเป้ครับผม ปลูกเป้นอนเล่นบรรยากาศเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับเนาะ ปึ๊บ ครับ ครับผมนี่ก็หน้าบ้านเนาะ เป็นบ้านสวนสไตล์ทรงโมเดิร์นครับบ่กี่แสนนะครับผม เพราะว่า งบประมาณเราก็มีหน่อยนะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ครับผม พอได้มาพักผ่อน ครับ ก็จะมี กระท่อมน้อยครับบ่อนนี้ก็ได้ ไว้ถ้าหลบมุมอีกมุมหนึ่งเป็นมุมสงบสงบลมเย็นคือกันครับอันนี้ก็ได้ สมัยแต่ก่อน น้ำประปาจะไม่มีก็ใส่สางโยกนะครับผมพี่น้อง สางโยกได้นี่ครับ นะครับผมโยกน้ำก็สิออกอยู่เด้ครับผม ยังใส่ได้อยู่นะครับผม แต่ก่อนก็ใส่ตัวนี้แหละครับแต่ก่อนที่ยังบ่มี น้ำ ประปาเข้ามาก็เลยโยกแล้วครับผม ครับตักนี่แหละครับน้ำกินน้ำอาบ ครับ ไหลออกดีๆนะครับผมน้ำใสสะอาดครับกินได้ปลอดภัยครับ ก็ พอเพียงยานวุฒิก็ ขอจบ คลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับผม สวัสดีครับ